ฟังน้องสุเทพไปด้วย พี่ก็จัดบ้านไปด้วย แต่ก็ให้กำลังใจค่ะบ้าน ตอนนี้ก็จะเก้าสิบแต่เข้ามาอยู่ อันนี้ห้อง Vivi นะคะ ส่วนตัวหวานแหววบอ หวานแหวว สีชมพู หวานแหวว เหนื่อยมากๆค่ะ หกเดือนแล้ว หกเดือนแล้วนี่ หวานแหววหวานแหวว Vivi หกเดือน เต้น เต้นกำลังใจสู้ๆทั้งเก็บของทั้ง ฟังนะคะอันนี้คือห้อง Vivi เครื่องสำอาง ห้องยังจัดไม่ลงตัวหรอกค่ะ แต่ก็อยาก มุมนี้มุมกาแฟ มุมกาแฟ ไปเรื่อยๆ ห้องนี้วิจะทำเป็น นั่งชมสวน จะก็ เมื่อคืนก็ติดผ้าม่านนะคะ ผ้าม่าน บ้านหลังใหญ่ แต่ก็โอ้เหนื่อยอยู่เหมือนกัน คิดว่าต้องได้จ้าง คนทำความสะ สะอาดต้องจ้างบริษัท อันนี้เมื่อคืนติดเสร็จแล้วสวยงามมาก จะทำเก้าอี้ตรงนี้มันยังโล่งๆ ทำเป็นมุมกาแฟ ทำร้านกาแฟอยู่ในบ้านเลยเหรอ Vivi วะซันนี่นะคะ โซนกาแฟ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Vivi นะคะ ของโต๊ะอาหารใหญ่มาก ใหญ่บางทีเดินไปก็หากันไม่เจอ ยังไม่แกะเลย เพราะว่ารอสี รอสีตรงกลางเดี๋ยวจะอัปเดตทุกวันค่ะ ดูเขาปิด กั้นพลาสติก วิก็จัดครัววันนี้เขาก็ทำโรงรถข้างนอก นู่น โรงรถข้างนอก เปิดเอาประตูนี้ติดกระจก นิดหนึ่งให้เดียวส่องเห็น เราอยู่ข้างในเราเปิดออกไปได้แต่ข้างนอก ฝุ่นเยอะ โรงรถโรงรถ โรงรถยังไม่เสร็จ ฝุ่นเยอะก็เลย นี่ก็จะเป็นห้อง แก๊สเนื้อห้อง ห้อง บอกกันนะเต้นออกกำลังกายไปด้วย เก็บของไปด้วย สู้ๆ Vivi สู้ๆ ชุดนอนชุดร้อนชุดอะไรก็ใส่ไปโลด อันนี้ห้อง แก๊สอันนี้ห้อง น้ำแขก ห้องน้ำ โอ้ยใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากแล้วก็เหนื่อยมากห้องน้ำ เวลาแขกอันนี้ห้องน้ำสำหรับเวลาแขกมาเยี่ยมนะคะ ห้องน้ำห้อง หนึ่งห้องข้างล่างวิลลี่นอนข้างล่างค่ะ ตอนนี้ข้างล่างก็จะเดินทะลุสวน ห้องครัว อุ๊ย กำลังจะซักผ้า ห้องครัวค่ะ อุ้ยพี่ก้องข้าวเหนียวน้ำเดินนะก้องเขายังไม่จัดยังไม่เสร็จค่ะ แต่ก็อยากโชว์ให้เพื่อนๆดู ห้องครัวมีผลไม้มี ห้องครัวว่าเขาดีไซน์แบบไหนนี่ ห้องครัวเดินทะลุสวนหลังบ้าน นะคะวิจะซักผ้า วิวีจะซักผ้าก็เลยชมให้ดู อันนี้คือโซนครัว ครัวไทยจะอยู่ด้านนอกค่ะ ส้มตำย่างปลาหมึกวิจะเอาไปข้างนอก นี่มีสองครัวอันนี้ ข้างใน อันนี้คือครัวโซนข้างใน นะคะ บ้านใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใหม่หมด แต่คนก็เก่าคือเก่านะ อันนี้ตู้เย็น ตู้เย็นก็ใหญ่มาก ตู้เย็น สองชั้น ยังสิ บักออฟเฟิร์นเครื่องอันนี้ซักผ้า เครื่องล้างจาน สุดยอดสุดยอด ชั้นเก็บของก็เยอะๆ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ อีกไม่นานนี่แหละ วันนี้จะผ้าม่าน ข้างบน โอ้ย ข้างบนวีขี้เกียจขึ้น เดินขึ้นเดินลงพร้อมพอดีละ ข้างบน ห้อง สามีกับลูกชายอยู่ข้างบน คุณหมออยู่ข้างบนนู้นต้องเดิน <laughs> ขี้เกียจเดินมาห้องข้างบน ข้างบนสวยจะมองเดี๋ยว สวนก็จะมาจัดค่ะ สวนก็จะมาพอเสร็จแล้วสวนก็จะมาจัด สวน แล้วก็จะมาล้าง แล้วก็จะมาล้าง <laughs> หนูเมียวเมียว ซินมันเห่า จัดบ้านก่อนค่ะ แต่ฟัง ไม่ได้ไปช่องไหนหรอก ไปให้กำลังใจแต่น้องสุเทพนั่นแหละ จัดบ้านไปด้วย ชุดเดรส สงกรานต์สงกรานต์ ไปจัดของต่อนะคะ ร้อนแต่ก็จัดของ